ไบร์ท วชิรวิชญ์ประวัติศาสตร์ไทยคนแรก Met Gala
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะฮือฮากันข้ามโลกข้ามทวีปเลยค่ะ กับไบร์ท วชิรวิชญ์ที่เป็นศิลปินชายไทยคนแรก ไปเดินพรมแดนบนเวทีของ Met Gala ในฐานะ brand ambassador ของ Burberry ซึ่งบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะไบร์ท วชิรวิชญ์เนี่ยปรากฏตัวในชุดของ Burberry ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขุนนางราชวังสไตล์อังกฤษ โดยเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่นะคะจะเป็นผ้าจอร์เจตจับพีทค่ะ ตกแต่งด้วยงานปักมี detail เป็นดอกไม้เลื่อม ที่ใช้เวลาปักมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะ ถือเป็นศิลปินชายไทยคนแรกที่ได้เดินพรมแดน Met Gala ซึ่งได้พบปะกับดาราดังมากมายระดับโลกเรียกได้ว่าหล่อเท่และตีโจทย์แตกมากๆเหมาะกับงานนี้ที่สุดค่ะไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ขยันสร้างตำนานมากๆและทั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ไทยของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset